ัดนี้เป็นครั้งที่37ตรงกับวันที่16ธันวาคม2 5 6 8ข้าพเจ้าขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอาจาริบูชาแต่องค์พระคัำปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จหลนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ <c oughs> ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพบเทวดาเจา้าทั้งหลายโปรดตรงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนาตายครูบาจารย์และเทเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจัก,กวาเลสุอัตตาขันชนุเทวดาสัทธามังโมนีราชาัสสุนันุุสักข,มขามกทัง สักเกกาเมจารูเปกีนิศิขาละตะเตจตันทริเควิมาเนทีเปรัตเทจคา,าเมตาลวนานคาหเนเจหาวัตุมหิเกเตภูมมาจยันตุเทวาชาลธลวิสมียักขันทพนาคาติตันตาสันติเกยังมมนิวรลจนะนางสทาวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอยมปัทันตาธรรมสวรกาโลอยมปัทันตา <c oughs> ธรรมสวรรกาโลอยมปัทันตา บทสวดนามการสิทธิคาถานโมตัสสะหะควาตุลาหะตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะหะควาตุลาหะตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะหะควาตุลาหะตัวสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตติเมสัระนางอัญังพุทโธเมสัระนางวะลังเอเตนะส <in animation> ัจจะวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสัระนางอัญังธัมโมเมสัระนางวะลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสัระนางอัญังสังโฆเมสัระนางวะลัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธาบทสวดมหาการุณิกโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิกโกนาโถอัตตายสัพพะนินังปูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมากันตุสัพพปทวามหาการุณิกโกนาโถหิตายสัพพะนินังปูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชนามาหนตุสัพพปตะวามหาการุณิกนาโตสุขายะสัพพะนินางปุเรตวปาลามิสัพพัปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนามาหนตุสัพพปตะวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมยังภะคะวาสักเกสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเขนะสติปันเจมัตเตหิภิกขุสัเตหิสัพเพหิวอรหันเตหิ ทัศหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนาสนิปติตาโหนติปะควันตังทัศนายะภิกขุสังคจจะอาตโคตตุนนางสุทธาวาสกายิกานังเทวนาเอตตะโสสิอายังโขพควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสตเตหิสเปเหวอาหันเตหิทัศหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนาสนิปติตาโหนติปะขวันตังทัศนายะภิกขุสังคจจะยันนนะมยมปี เยนะปะขวาเตนุปัสังกเมยามะอุปสังกมิตวาปะขวัตโตสันติเกปัจเจกธาขาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยทาปินามะภะรวาปุริโสสมจิตตังวาปะหังปาษาเลยะปาษาลิตังวาปะหังสมิจเชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอัตถิหิตาปะขวัตโตปุระโตปะตุระหังสุ อตาโคตตาเทวตาพระกวาตังอภิวาเทวตาเอกามังตังอัตังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระกวาโตสันติเกอิมังคตังอภาสิมหาสมายุปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอคตัมห์อิมังธรรมสมายังทักกิตาเยวะอปปราชิตสังคันติอตาโควปปราเทวตาพระกวาโตสันติเกอิมังคตังอภาสิตตาพิกโวสมาทังสุติดังอตตโนอุชุกรมะลังสุ สารทีวันเนตันิคะเอตวาอินทริยานักกันติปันธิตาติอัตขัวปราเทวตาพระกวัตโตสันติเกอิมังคตังกพัสสิเตวาขีลังเตวาปกีคังอินทกีลังโอหัตตมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจากขุมัตตาสุทันโตสุสุนาคาติอัตขัวปราเทวตาพระกวัตโตสันติเกอิมังคตังกพัสสิเยเกจิพุทธศาสนังคตาเสนาเตคมิสันติ อภัยยะภูมิงปหายะมนุสังเตหังเทวกายังปริปุเรสันติติอาตะโคปะขวาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทะเศสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปริตาโหติตตะทักตังทัศนายะภิกขุสังกัจจเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัตทานังอรหันโตสมมาสัมพุทธาเตสังปิปะขวันตานังเอตัปละมายวะเทวตาสนิปริตาอเหสงเซยตาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตอพิกเวพระวิสันติอนัคตามัทนานัลทันโตสามาสัพุตเตอร์สัมปิปะคัวันตานงเอตัปละมาเยวะเทวตาสนิปติตาพระวิสันติเสยยะทาปิไมหังเอตรลหิอจิกิตสามิพิกเวเทวกายนางนามามิกิตายิสามิพิกเวเทวกายนางนามามิเทศิษามิพิกเวเทวกายนางนามามิตังสุนัตสาวทุกกางมานาสิโลกาตักพัิษสามิติ เอวัมพันเตติเตภิกูภะควัตโตปจันโทสุภะวะอทตโวจะสีโลกามนุษย์กัสสามิยตะปุโม,มตทัสสิตาเยสิตาสิริคัพาธาคัพพลังปฏิหัตตาสามาหิตาโพธุสีหวาลนีนาโรมะหังสาธิสัมพุโนโพธาตามนาสาสุทธาวิปัสนมลาวิลา พิโยปันตะสติยะตวาวานิกปิลวัตเวตตุอมัตติจิตสถาสักีสาสเนลเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานตาภิกขโวตเตจัตตาปมะกาลุงสุตวะพุทธสัสสะสนังเตสัมปาปุระหุยานังอามนุสสานะทัสนังอภปเกสัตาตมัตขุงสาสังอัตสัตเลิงสัตตังเอเกสหัสสนังมามุตตานามัตสงอภปเกนาตมัตตขุงที่สาธปะอุราหุง ตัณฑสัพพังอภิญญายะวาวกิตวานะจักุมะตัโตอามัตะิจิตัทถาสาวเกสรเสนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานะทัพิขวโวเยโวหังกิตเยสามิขิลาหิอนุปปัโสสัตตะสหัสายวัะขาภุมมากาปิละวัตวาอิติมันโตชุติวันโตวันวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกามรมภิกขุนังสมิติงวันัง สหัส ICO หัสหิมะวัตยาขานานตวันนิโนจิมันโตจุติวันโตวันวันโตยะสสิโนโมทมาณาอาภิกรรมพิกูนางสมิติงวันนางสาตาคีราสิตาหัสสัยาขานานตวันนิโนจิมันโตจุติวันโตวันวันโตยะสสิโนโมทมาณาอาภิกรรมพิกูนางสมิติงวันนางอิเจเตโซรละสหัสหัสยาขานานตวันนิโนจิมันโตจุติวันโตวันวันโตยะสสิโนโมทมาณาอาภิกรรมพิกูนางสมิติงวันนาง เวสามิตาปัญจสตายาขาน,นัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติวันโตวัน,ตววนวันโตยะสสินโนโมทมานาอาพิกาังพิคูนางสมิติงวนางกุมพิโลราชาคีโกเวปุลรสานิเวสานางปิโยนางสตาสหัสังยะขานางปริลุปปาสติกุมพิโลราชาคีโกโสปะคัสมิติงวนางปุริมจัตทิสังราชา,ท,าทัตตาลโตปัสสาสติขันธพานังอธิปฏิมหารโชยสติโส ปุตตปิตัสสะปะาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยะสสิโนโมทามนาอภิกกรรมภิกขุนางสมิติงวนางทักกินันตะทีสังราชาวิรุฬหะตปัสสะสติคุมภันธานังอธิปติมหาวชายาสสิโสปุตตปิตัสสะปะาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยะสสิโนโมทามนาอภิกกรรมภิกขุนางสมิติงวนางปัจจิมันตะทีสังราชาวิรูปะโคปัสสะสติ นาคานังอธิปติมหาราชายาสศิโสปุตตปิตตสภาวอินธนามามหาภลาอิทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิการรงพิกุูนังสมิติงว่านางอุตรันจเตทิสังราชากุเวโรตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชายาสศิโสปุตตปิตตสภาวอินธนามามหาภลาอิทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิการรงพิกุนังสมิติงว่านาง ปุริมาทิสังตาลโตทักกิเนนวิรุณนโกปัชชิเมนะวิลุปะโคกูเวโลอุตรังทิสังจัตตารุเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันลมมนาอัตังสุวเนกปิลวัตเวเจสังมายาวิโนทัสสาอโควัจานิกัสทามายาคูเรนตตเวเรนโตวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกามเสตโตจักกินุมันตุนิมันตุจะปานาโตโอมโอปามัญโยจะเทวสุตโตจมาตลิ ติตเสนโนแต่คันทโพนารโอราชาชนโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพัลูสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชนโนคันทปัสหาราชุภิโมธมานาอาภิกรรมภิกขูนางสมิติงวานางอตาคูนาภัสสนาคาเวสาราสหัตตกาตัมภาลัสตะลาอาคูปายาคาสหาติภิยามุนาทตาลัทธาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานโคโสปะาคาสมิติงวานาง เยนาครา,าเชสสหาสาธารันติทิพาธิชาปักิวิสุทธจักรูวิหายาสาเตวะนมจตุตาจิตตาสุปนนะอิติเตสัสมาลังอภะยันตา,านาครา,าชานามาสสุปนนโนเขมามักาสิพุทโธสันหิวัจหิอุปวะยะหะยัมตานาคาสุปนนสารนมะกังสุพุทธังชิตาวชิราหัตเตนะสามุทังอสุลาสิตา อาตโลวัสวัตเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาวิสมาอสุราธานาเวขาเิปปะติติสุติติจะปะหาราโตนมุจิสหะสัตตัญจาริปุตตานังสัตเปเวโรจานามกาสันนหิตวาพลิงเสนางราหุปทาภุป,ปาคามงสัมโยธานิพัตตันเตปิกูนางสมิติงวนังอาปโปรจเทวปาทวิจะเโตโชวโยตถาคามง วาุณาวาุณาเทวาโสโมตยัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสิโนทัศเตตัตถากายาสเพนานัตตะวันิโนอิติมันโตชุติวันโตวันวันโตยะสิโนโมทมานาอาภิกามงภิกุนางสัมมิติวันางเวนดูจเทวาสหะรีจะอสัมมาจตุเวยมาจันทสุปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปะนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขตานิปุระกิตวะอาคูมันทะวะราหกาวสุนังวสโวเสธโธสโกปคาปูรินทโธทัสเสตษฐธากายาสเพยนานัตตะวันนิโนทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยัสสิโนโมทามนาอาภิกามมงพิขูนางชมิติงวะนางอาทาคูสาภูเทวาชาลามกิริสิขาริวะอริตกาตโลชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวันุนาสะธรรมะจัตตุตะ จะอเนชากาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวัสวะเนสิโนทัศเสเตทัศธากายาสาเพนานต,ตาวานิโนอิจมันโตชติวันโตว,วันว,วันโตยะส,สิโนโมทามาณาพิกาวงพิกูนางสมิติงวานังสมนามหาสมนามานุสามานุสุตตมาจิตาปโตสิกาอาคูอาคูมโนปโตสิกาอัตคูฮารโยเท,าายทวาเยจโลหิตาวาสิโน ปาลาคามหาปาลาคาอาคูเทวายัสสิโนทะเสเติสัตถากายาสเพนานัตตาวันิโนที่มันโตชุติวันโตวรวันโตยัสสิโนโมทมานาอาภิกรมงพิคูนางสเมติงวะนางสุปาการุมหาอารุณาอาคูเวขาาสาสหะอุทาตะกคาหาปามโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหาาคชามิสกาตยายัสสิโนตัตนายังอาคาปชุนโนโยทิสาภเวสติทะเสเติสัตถากายา สัพเพนานัตตวันิโนอิจิมันโตชติวันโตวันวันโตยัสัสิโนโมทมาณาอภิกามุงพิกูนางสะพิติงวนังเขมิยาสุริตายามาอัตกาตยัสสิโนสัมพิตการามาเสถาโชตินามะจะอาสวานิมานระติโนอาคูอัตคูปารณิมิตาทัเสตทัศธากายาสัพเพนานัตตวันิโนอิจิมันโตชติวันโตวันวันโตยัสสิโนโมทมาณาอภิกามุงพิกูนางสมิติงวนัง สัตเ์เตวานิกายาสเพนานตาวนิโนนามันวเยนะอคันจงเยตัญเยตะสัตทิเสเสืสิสาสหะปวุทธชาติมัขีลังโอคตินะมนาสวังทักเขโมคัตตลังนาคังจันทังวอสิตาติตังสุพมัพรมัตโตจะปุตตาอิทิมตโตสหสนังกุมารโลติโสจะโสปะคะสมิติงวนางสหสพมโลกานังมหาพมะพิจิตติอุปปัณโนทุติมันโตพิสมากายโยยะสิโส สาธเตชะอิสระคูปันเจกวะสวัตติโนเตสัชะมัจจโตอาคาหิโตปริวาริโตเตชัสภัยอภิกันเตสินเทเทเวสะพามเกมรเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสมันติยังเอตะอันตถาพัทธะราเคนะพันธมัตตุสมันตาปริวาริตะมาวมุติจะกรโอจินังอิติตตามหาเสโนกันหาเสนาอภัยยาสิปานิณัตตาลามหาจะ สลังกตาวานะเพะาาระวังยะถาปวุสโกเมโคทานายันโตวสวิจุกโกตถาสโสปัจุวะจุดทาวติสังคุโตอสยังวเสตัญจสัสพังอวิญ,ญายะวาวะกิตวานะจักกุมาตตโตอมันตยสิสัทธาสาวเกสาสนีละเตมาลเสนาอภิกกตตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอตตปะมากาลงสุตวะพุทธศาสาสนางวิตาลาเคหิปากามงเนสังโลมังภิอินทชยุง สเพวิชตะสังฆามาพยาติตายสัสินโนโมตันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ